ก็สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ค้าจะพามาตำลาวเผ็ดแซบนัวอีสานเฮานะคะ วันนี้แม่ค้าได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ เป็นแม่ค้าพาเข้าครัวอีสาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เฮาก็จะนำแม่ตำพริกนะคะ ใส่พริกแห้ง ใส่กระเทียม ใส่พริกสดลงไป รสชาติเผ็ดจวดจ้าดนะคะ คุณขอมาเราจัดให้นะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ตำพริกให้มันแหลกละเอียดเร็วนะคะบ่ให้มันกระเด็นนะคะ ตำพริก เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ใส่พวกอ่าเป็นเครื่องนะคะ ใส่เครื่องลงไป มื้อนี้อยากกินเผ็ดๆซวงๆนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศลงไป มะนาวลงไป เผ็ดจวดจ้าดแซ่บนัวอีหลีนะคะ ผงนัวเฮานะคะ ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรส น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้ว แม่ค้าจะใส่เป็นปลาร้าขวดนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลอีกนิดหน่อยนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานนัวเผ็ดแซ่บ โคกสถานเลยนะคะ โคกนี้ไม่จัดจ้าน ไม่ว่าจะอะไรไม่จัดจ้านไม่รู้ อะไรนะคะ เพราะว่าเผ็ดแซ่บนัวมาก รสจัดจ้านเลยแหละ ใครบอกว่าไม่จัดจ้านนี้มา ชิมกับแม่ค้าดูนะคะ ใส่เส้นบักมะละกอลงไปนะคะ เส้นบักฮุ่งลงไป ยั่วเลยนะคะ ยั่วให้มันเข้ากัน ยั่วให้มันเข้ากันเลย มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ พันกับผักบุ้งนาเฮาผักกระถินบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ขาดอย่างเดียวคือปูนาดอง ถ้ามีมาใส่นี่โอ้สุดยอดเลยนะคะตำลาวอีสานเฮา เว้าแล้วก็น้ำลายสอเนาะค่ะเนาะน้ำลายแตกนะคะ โคกนี่สถานจัดจ้านอีหลีพี่น้อง ยั่วให้มันเข้ากันนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งนาลงไป ยอดผักบุ้งนาอ่อนๆ เฮ็ดเป็นตำลาวอีสานของแท้นะคะ โคเล่โคเล่น้อยหนึ่ง คนน้อยหนึ่งนะคะ ให้มันเข้ากัน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟ เทลงจานมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน